สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนบ่ายพี่น้องจ๋า ตอนนี้บ่าย 3 โมง ฝนตก บรรยากาศอยู่เถียงนาพี่น้อง บรรยากาศดีดี ฝนตก อันนี้บ่ได้ตกรินนี่ ฝนตกแฮงเลยเนาะ อากาศเย็นๆ หนาวๆ นอนฟังเสียงฝน เบิ่งแน่ ฝนตกรอบที่สองแล้วเนี่ย ตอนเที่ยงแล้วก็ตกรอบหนึ่งเนาะ หลังจากที่บ่ได้ตกมาหลายมื้อ เห็ดปวกกำลังออก ฝนตกอีกแล้ว บรรยากาศดีดี นอนฟังเสียงฝน เบิ่งแน่พี่น้อง บรรยากาศ ทุ่งนา ฝนตก หญ้าก็เขียวเขียว ปีนี้ว่าสิแล้งก็บ่แล้งเด้ บัดพอได้ตกแล้วตกแท้ตกว่า มื้อวานนี่ก็ตกแต่บ่แฮง แต่ว่ามื้อนี้ตกรอบที่สองแฮงอยู่ กล้าหังกะหว่านบ่กี่มื้อเขียวแล้ว ตะกร้า หว่านกล้า 5 ไฮ่ อันซุมไปหาเห็ด น้องเหมยกับน้องทำ โทรมาบอกว่าพ้อเห็ดปวก อำมาลากับสาววันก็หังก็ไปอีกเมื่อกี้นี่ มาจอดรถไว้ ฝนตกจักพากันไปหลบอยู่ไส บ่าวหมีเฝ้ากล้าผู้เดียว ฝนตกบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อน ก็ย้อนว่าฝนดีละเห็ดจึงออกหลายหลาย พากันไปหาเห็ดปวกอยู่เบิดมื้อ คันแม่นดำนาช่วงนี้ก็คือสิแล้ว บ่ได้อึดน้ำ มีน้ำมีสู่ไฮ่ บรรยากาศแบบนี้พี่น้อง คิดฮอดตอนปลาลงโต่งเนาะ คันฝนตกแบบนี้ลงไปเฝ้าโต่ง อีกไม่นานเกินรอ เพราะว่าแถวบ้านเขาเจ้าเริ่มใกล้สิดำนากันแล้ว ถ้าฝนตกดีแบบนี้ปลาหลายเด้ ปีนี้คือสิหลายอยู่ อันนี้รองน้ำไว้ใช้เนาะ โต่งน้ำฝนไว้ใช้ เอาถังขึ้นมาสองใบ นอนเฝ้ากล้าพี่น้อง ทุ่งนาเขียวเขียว อำมาลาเอารถมาจอดไว้หั่น พากันไปหาเห็ด เพิ่นไปกับสาววัน เบิ่งแน่พี่น้อง สองพี่น้องนะฮะ ก็มาแต่หาเห็ด น้องทำกับน้องเหมย ตากฝน เดี๋ยวมาเบิ่งว่าได้บ่ ไปหาไปเห็ดตั้งแต่กินข้าวแล้ว เห็นอำมาลาอยู่ เขาไปกับสวรรค์ เขาเห็นเห็ดปวกบ่ ได้จักดอก ฮะ
เฮาได้หลายกว่าลาว
บ่ได้จักหมู่
เก็บเอาแต่ตัวเรือเขา
ป๊าด พี่น้อง หมานเสย อันนี้เก็บลำเขาบ่เมย
เก็บลำอยู่นะ
โอ้ สะพอมจังได้หน่อย ปกติเห็ดปวกมันสิหมู่ใหญ่ในรอบนี้ คันเก็บหมู่หนึ่งก็ได้หลาย แต่อันนี้เพิ่นเก็บลำเขาแบบว่าเขาขุดเมื่อวานนี่ล่ะ มันเหลือแล้วมื้อนี้มันก็ดอกใหญ่ พี่น้อง ซ้ำนี่ก็พอแกงเด้ มันดอกใหญ่ ป๊าด ดอกนี่นะตัดแค่สั้นๆหนึ่ง มึงแน่พี่น้อง ดอกเดียวนะ ห้าดอกนะแกงอิ่มผู้หนึ่ง นี่เขาตัดสั้นเด้ มันงาม ดอกมันใหญ่ มันยาว มึงแน่คือตัดสั้นแท้เมย
จริงๆ มันแค่คาไปด้วย
มึงแน่มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง ซ้ำเนี่ยผู้ดีเก็บม่วน
อยู่ในหลืบ
มีแต่ดอกใหญ่ๆ นะ
ไก่ขึ้นมาในนี่เขาคนอยู่หันเขาแต่เต็มกระต่า เขาบอกว่าเก็บมือ
ไผ
เขาพวกนะ
ผู้ใดไปก็ได้เต็มกระต่า น้องเมยว่าเห็นเขาเก็บแล้วเต็มกระต่า
สบาย
ตากฝน ฝนตกแฮงไปหลีอยู่ในไส แล่น
แล่นเข้าพุ่มไม้ เห็นงูตัวใหญ่แล่นออกมาเจ้า
ฝนตกเนี่ยอย่าไปชนอยู่ตามต้นไม้ ผ้ามันมักฟ้าผ่าเด้ อามาลาน่ะไปนำหลัง น้องเมยน้องทามน่ะกินข้าวแล้วละไป ตอนแรกบ่มีก็ว่าสิไปย่างเลาะแถวนี้แหละ แต่แม่น้องเมยว่าเขาเก็บไปแล้วแถวนี้น่ะ เออ มันออกหลายอีหลีได้ปีนี้น่ะ ผู้ใดไปก็ได้ เบิ่งแน่ อันนี้ไปยังแม่นจักรอบละมื้อหนึ่ง ตั้งแต่เช้ายันค่ำ ไผไปก็ยังได้เก็บอยู่ อันนี้น้องเมยเก็บลำเขา บ่มีก็ว่าสิไปย่างเบิ่งแถวนี้ เพราะฝนก็ตก เปียกบ่นี่ เปียกฝน แข่งคนฝนไปหาเห็ด อำมาลาไปกับอันสาววัน จะเข้าไปทางใดบ่ หัดคนก็หลายหลายไปหาเห็ด เห็นย่างหลายหลายออกมาจากป่าอยู่ แต่ว่าผู้ใดไปก็คือเห็นได้มา เนาะ นี่บ่ได้หาไกลพี่น้อง ป่าแถวนี่แหละ ข้างเถียงนานี่ก็ออก แม่น้องเมยว่าเขาไปขุดเอาเบิดแล้ว แม่เจ้าขึ้นก่อนแล้ว เดี๋ยวฝนตกเช้าเฮาจังขึ้น ได้พอแกงอยู่ แต่ว่าไปตัดสั้นโพดเด้ มันดอกใหญ่ดอกยาวนะ ขามันงาม เดี๋ยวรอลุ้นของอำมาลากับสาววัน ได้บ่ ตอนนี้ฝนก็ตก
มาปรวยนะ บ่
เริ่มหนาวแล้วพี่น้อง ฝนตกเพราะว่าลมเย็นๆ กินข้าวเที่ยงกับแกงเห็ดปวก ฝนตกอยู่ นี่แหละไปหากันแถวป่าเนี่ย ออกเบิดเด้แถวอันนี่เนาะ แม่น้องเหมยว่าเขาเก็บเบิดแล้ว แต่ว่าสิย่างไปส่องเบิ่งอยู่ เก็บเบิดกะโตที่เขาเจ้าบ่เห็นหรือว่ามันออกใหม่ก็มี มื้อนี้โพดโพเขาเก็บเห็ดปวก เก็บอยู่เบิดมื้อ ฝนก็ตกแฮงมาอีกแล้ว เหมยว่าไปพ้อเขาก็ได้เต็มกะต่า เขาตะกั่ว ป๊าด น้องเหมยไปเก็บลำเขาก็ได้พอแกงได้ เอามาเบิ่งดู
มันทางกับโพนเห็ด
น่ะ พากันล้างเห็ดอยู่นะ ผู้ใดได้ ผู้ใดไปก็คือได้บ่
เอาใบตองออกเด้อ
ผักติ้ว
อุ่น ได้อหลี หลอกลวง
โอ้ย พี่น้อง แสดงว่าออกหลายอีหลี ผู้ใดไปก็ได้ เมื่อกี้ก็ย่างหลายๆ สามสี่คน เออ
เอาน่ะ เห็นอย่าคือลุงละนี่ เราได้เต็มถุงยาง เราย่างก่อนเฮา
น้องเหมยว่าไปพ้อเขากะเขาได้เต็มกะต่า พี่น้อง ฝนตก อันนี้ดอกบานนะ คือสิลำเขาจังได้น้อย ดอกน้อยมันได้อันนี้นะ ดอกจูมนี่นะ นี่ อีหยังอีกล่ะ
ตกใจเด้อเว้ย
เบิ่งแน่ อันฝนมันตกแล้วมันขี้ตมเนาะ ฝนตกแล้วมันเป็นขี้ตมเนี่ย แท้จริงดอกเห็ดนั่นแหละพี่น้องเนี่ย เห็ดปวกมันยังจูมอยู่เนี่ย เนี่ย ป๊าดพี่น้อง รอบเช้านะ ไผไปก็ได้มา ไปรอบสองก็ยายรุ่นยายลีก็ได้มา สาววันก็เอามาลาไปอีกนี่ก็ได้มาอีกนี่ น้องเหมยกับน้องทำไปก็ยังได้ เห็ดอิหยังนี่ เห็ดไข่หรือเห็ดหยัง อ๋อ เห็ดแดง ก็แม่นเขาบ่ขุดเมื่อวานนี่แฮงก็สิได้ ดอกจูมมันได้นี่พี่น้อง มันขี้ตมเพราะว่าฝนตก
ไปขี่รถไปเบิ่งไป
อันนี้ก็ล้างเห็ด
ไปลอยไป
สิไปเบิ่งในไสอีก ล้างมาได้ทำ
เห็นอันนี้แหละ บ่เห็นหมู่มันก็เลยอยากชวนไปเบิ่งอีก เบิ่งเพิ่นเก็บ
มันมีแต่ดอกใหญ่ ซุเพิ่นน่ะบ่ได้จี้มึงนะ ขามบักยาวๆ เด้อวัน
เอาลูก 10 กว่าดอกนะ มันบ่นั่นได
มื้อนี้พี่น้อง อันนี้เขาตัดเอา อันนี้ของน้องเมยก็ต้องทำล้างเรียบร้อยแล้ว
เอ้ย
พอแกงเสยเนาะ
กุมปากอยู่เด้
บ่ได้ กินแต่ดอก
ไปเบิ่งไป
สิไปยังได้ ฝนตกอยู่นี่นะ
ข่อยละเปียกละตก ข่อยก็บ่ได้
ฝนตกสองรอบ ไปพากันไปหลบฝนอยู่ไส
บ่ได้หลบจ้า หาแถวป่าละเห็ด สบายดีเด้อทุกคน วาสนาแอมมาได้ดิ
ผู้ใดไปก็ได้
เขาน่ะยังกินอยู่ อ๋อ
โอ้ย มื้ออื่นรุ่นนี้นะ คันบ่เห็นนี่ก็บานหุ่งอยู่
ข่อยยังบ่ได้ชนเลย
เห็นงูสีขาวตัวใหญ่
เอาบ่งูเอา
งูเห่ายังสีขาว
มันเป็นสีเทาๆ สีขาว งูเห่า
ของแม่น้องเมยก็เอาขึ้นแล้ว บรรยากาศโคตรดีเลย ฝนตกพี่น้อง เดี๋ยวสิขึ้นแล้วล่ะ ซุมไปหาเห็ดก็ไปเนาะ ฝนก็ตก มื้อนี้ก็คือสิตกเบิดมื้อ มื้อเช้าเห็ดบานหุ่งอยู่วัน มื้ออื่นเห็ดบานหุ่งหุ่งอยู่
มื้ออื่นนะ คันไผสิไปเลาะแบบแยกกันนะ อย่าไปไกล คู่หนึ่งน่ะมาหัวเถียงนะ ซุมเฮาเลาะห้อง อีกคนหนึ่งไปทางนั้น ต้องแบ่ง
ไปหาเห็ดบ่ต้องไปไกลดอก เห็นบ่นี่แถวนี้เขามาเก็บเอาจนเบิด
เบิ่งแน่ ย่างเข้าไปแป๊บเดียว เข้าไปกันบ่วะ
เก็บอยู่ไสเนี่ย
ไปทางนี้ หน้าเขาอ่อน
มันเถียงบักกี้อยู่มันแม่น
เข้าไป
โอ้โห บาน มันบานหลอกโลนนะ <laughs> เดี๋ยวไปนึกว่าเห็ดผีเบื่อมันบานหลอกโลน
เนาะ ก็บ่มีคนเห็นเนาะ
เขาเขี่ยได้บ่
บานปานนี้คนไปก็ยังเห็นเฉย ถือว่าไผไปก็บ่ผิดหวัง โอ้ย ฝนกับฝน ฮะนี่ ตกโลด มื้ออื่นตกปานใดก็สิไป เอาฝนตกแบบนี้บ่ไปหาเห็ดเผาะบ่วัน
โอ้ย ให้ไปเก็บเห็ดปวกก่อนเจ้า เห็ดเผาะอย่าเพิ่มเด้อ เลยของซุมเฮานี่ไปนั่งสามคนล่าง เรียกเขาเลย
มันขี้ตม
มันขี้ตมบางนึงนี่แล้ว
ลงไปล้างอยู่เดิ่นพุ่นน่ะ บ่ไปเทใส่เดิ่นไว้ เดี๋ยวมันก็หลอนแล้ว อ๋อ ฝนตกอ่ะ ตอนเที่ยงก็แกงเต็มหม้อ บ่แม่นแม่น้องเมยเอาขึ้นเบิดบ่ ติบข้าวก็เอาขึ้นแล้ว เราขึ้นก่อนแล้ว นั่นแหละพี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศแต่เพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี
ยังเริ่มจะได้คลิปหนึ่ง
โอ้ย ฝนตกอากาศก็หนาวหนาว
บรรยากาศดีแฮง
บรรยากาศเถียงนาท่านผู้ชม